มาดูลูกแมว จะออกมาอีกแล้ว โอ้โห ตื่น ไม่ต้องออกมาไม่ต้องออกมา จะออกมาทำไม ไม่ต้องออกมา อยู่ด้านในไม่ต้องออกมาโอ้โหโอ้โห มาดูที่ ตัวดำก็จะออกมาอีกแล้ว อืม อ่ะมาหมดแล้ว สามตัวเลยทีเนี้ย มาดูลูกแมว จะออกมาอีกแล้ว โอ้โห ตื่น ไม่ต้องออกมาไม่ต้องออกมา จะออกมาทำไม ไม่ต้องออกมา อยู่ด้านในไม่ต้องออกมาโอ้โหโอ้โห มาดูที่ ตัวดำก็จะออกมาอีกแล้ว อืม อ่ะมาหมดแล้ว สามตัวเลยทีเนี้ย โอ้โห เฮ้ยโอ้ย โอ้ยเก่งจังเลย ฮะ ไม่ให้ออกละ ไม่ให้ออกละ กันไว้ละ ดูสิ เขาก็พยายามที่จะออก <laughs> โอ้โหดูสิครับ พยายามที่จะออกมาให้ได้ นะ ดูดิครับดู ดู ไม่ออกแล้วไม่ออกแล้ว เล่นอยู่ข้างในอ่ะ เล่นอยู่ข้างในดีกว่า ฮะ เล่นอยู่ข้างในดีกว่า ดู แต่ดูตัวโน้นครับ ขึ้นไปถ้าสูงเลย กระโดดโอ้โห ดูโอ้ดูมันกระกระโดดเกาะอันนี้ของผม นะ โอ้โห กระโดดเกาะกล้องเลยเนี่ยเราเก่งเลยนั่นเนี่ย เก่งเกินไปซะแล้ว เก่งเกินไปในตัวตัวตัวนี้เก่งมากเลยนะ ตัวนี้ หนูกระโดดเกาะกล้อง <laughs> ไม่เอาลูกไม่เอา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  ไม่เอาหนูเล่นอยู่ด้านในน่ะหนูเล่นอยู่ด้านในไม่เอา ไม่เอา เล่นอยู่ด้านในนะ ไม่ต้องออกมาไม่ต้องออกมา ต้องออกมาไม่ต้องออกมา ไม่ต้องออกมา เล่นอยู่ด้านใน เริ่มเบื่อเหรอ จะเอ๊ะจะเอ๊ะจะเอ๊ะ เอ๊ะ จะเอ๊ะจะเอ๊ะ อะไรปีนป่ายไปหมดแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกตัว อ่ะแม่ไปหาลูกหน่อยไป หาลูกไป ไปเข้าไปแล้ว เข้าไป เข้าไปหาลูกหน่อยไป ไปเข้าไปลูก เข้าไปเร็ว ลูกร้องหน่อยเข้าไป ได้สายฝน ไม่ยอมเข้าไป กลัวลูกลุม กลัวโดนลุม กลัวลูกลมเอาไม่ไม่ออกลูกไม่ออก ไม่ไม่ไม่ออกไม่ออกไม่ออก ไม่ออกลูกไม่ออกไม่ออก โอ้โหกระโดดเกาะติดเลย โอ้